สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ partner ร้านค้าถูกดีนะคะ แล้วก็สวัสดีแม่ค้าร้านของชำทุกคนด้วยค่ะ วันนี้ใจมาสรุปยอดของ QI ที่เข้าเมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องของคะแนนนะเนี่ยคะแนนก็คือไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าน้องๆ QI ก็คือน่ารักกันมากๆนะคะ ให้คะแนนเต็ม 100 คะแนนเลยค่ะ คือน้องๆน่ารักกันมากๆนะคะ เป็นทีมมาจากขอนแก่นนะคะ แล้วก็เนี่ยเลย จะบอกว่าการนับสินค้ารอบนี้คือแบบลุ้นระทึกมาก แล้วก็ น้องๆนะคะ QI ที่เข้ามามีทั้งหมด 4 คนด้วยกันเนาะก็คือน่ารักกันทุกคนเลย เราได้ทวนสต็อกกับลูก ทีม QI นะคะ เราได้ทวนสต็อกกับทีม QI ทุกอย่างแล้วที่สินค้ามีขาดมีเกินนะคะ สรุปยอดเลยละกันเนาะไม่แบบ ไม่ต้องรำเต้นรำทำเพลง <laughs> อะไรนะ สรุปยอดนะคะเป็นรอบนี้ QI เข้าร้านใจจ้าพาณิชย์นะคะ วันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมานี้ สินค้าที่ขาดนะคะจำนวน 81 รายการ แล้วก็สินค้าที่เกินจำนวน 62 รายการนะคะ ก็จะตามนี้เลยนะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ คือแบบว่า ก็นับกับน้องๆนะคะ แล้วก็ทวนสินค้ากับน้องๆทุกรายการเลย และช็อตเด็ด <laughs> ช็อตเด็ดที่แบบมีช่วงหนึ่งนะคะ ที่มันมีข่าวออกมานะว่าสินค้าเวลา QI เข้านะคะ ก็จะมีสินค้าหายจำนวนเยอะ อันนั้นก็คือเราก็ไม่รู้สาเหตุนะคะ แต่ว่าสำหรับร้านใจก็คือ สินค้าหายสูงสุดไม่เกิน 2,000 บาทนะคะ และรอบนี้มูลค่าสินค้าสูญหายทั้งหมดของร้านนะคะจำนวนแทนแทนแทน <laughs> เล่นดนตรีสักนิดนึงนะคะ จำนวนมูลค่าสินค้าสูญหายรอบ QI เข้าวันที่ 25 เมษายนของร้านใจจ้าพาณิชย์นะคะ ได้แก่จำนวน 405 บาทจุด86 สตางค์ค่ะ นี่เลยเห็นไหมเนี่ย 405 บาทจุด86 สตางค์ค่ะ ถือว่ารอบนี้นะคะน้อยมากๆเลยที่แบบ คือเราก็ลุ้นอยู่นะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วใจ หายไปประมาณ 1,500 กว่าบาท เกือบ 1,600 นะคะ แต่ว่ารอบนี้ก็คือลดลงมาเหลือแค่ 405 บาท ก็ ต้องแบบบริหารจัดการให้ดีเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะแบบว่าเวลาที่ QI จะเข้านะคะ การเตรียมร้านก็สำคัญ การเช็คสต็อกก็สำคัญนะคะ QI บริษัทจะมีการประกาศเข้ามาเนี่ยอยู่แล้วว่า QI จะเข้าวันไหนนะคะ ในช่วงระหว่างนั้นก็คือก็จะมีการเตรียมร้าน เตรียมห้องสต็อกนะคะ แล้วก็มีการเช็คสต็อกด้วย ถามว่ายอด 405 บาทเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องหายไหมจริงๆมันก็ ไม่น่าจะหายนะคะ แต่ว่าเราก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้ เพราะว่ามันไม่เยอะ <laughs> นะคะ คือตั้งแต่เปิดร้านมา 4 ปีใจก็ยังไม่มียอดหายมูลค่าเป็นแบบหลักหมื่นนะคะ ส่วนมากสูงสุดก็จะอยู่ที่ไม่เกิน 2,000 บาท ตั้งแต่เปิดร้านมา 4 ปี แต่จำไม่ได้ว่า QI เข้ากี่รอบแล้วนะคะ เพราะว่า 3 เดือนจะเข้า 1 ครั้ง อันนี้ของใจอ่ะก็คือเข้าวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาเนาะ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับร้านค้าทุกๆร้านเลยนะคะ แล้วก็ ใครที่ขายดีเนาะมีเทคนิคการขายดีก็เอามาแชร์กับใจได้นะคะ ใจทำช่อง YouTube ใจจ้าแม่ค้าร้านของชำอยู่สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามารับชม แล้วก็เป็นกำลังใจจนจบคลิปนะคะ เดี๋ยวสาระดีๆ ถ้าใจมีสาระดีๆ จะมาเล่าให้ฟังอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย